ลุงยกขาสเล้งเนี่ยครับ
เอา
ชัดไม่ชัดบอกด้วยนะครับ
คนก็อยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
โอ้
อืม อืม
อย่างนี้หน่อย
ยอดเลย ถ้าลุงไม่มาเราไม่มีคนจัด ถ้าลุงไม่ออกเพราะเราไม่รู้จะจัดยังไง ชัดๆคุณสนธยาบอกชัดๆนะครับขอบคุณมากนะครับ บางทีเวลาคนหายไปเนี่ยผมนึกว่าภาพผมไม่ชัดขึ้นมาแล้วหรือไงหรืออะไรนะครับ
ต้องพี่จมนะเอางานนะพี่จม
เอาไว้ คุยเลยบอกมาเลยธุระอะไรคุยเลย
<laughs>
ครับขอบคุณครับเฮีย แกจะกลับไปบวชที่กรุงเทพมั้ง
สวัสดีนะครับ
ครับ
ชัดๆค่ะนะครับคุณกวางกวางดันดัน
ครับ ครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณกวางกวางนะครับคุณ
ครับ
ครับค่ะนะครับ คนบอกชัดเนาะโอเคครับชัดครับ
ไปอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห โอ้โห
ตัว
ลุงทานกาแฟด้วยแก้วที่สองแล้ว ลุงกินกาแฟ
คุณตุบันนะครับเองครับ
แป๊บเดียวเห็นแก้วที่สองแล้วใช่ไหม
คุณจะเป็น
แก้วที่สองแล้วใช่ไหมที่เดินออกไป อ๋อยังไม่ได้กินอ๋อนึกว่ากินแก้วที่สองแล้วเห็นถือมาคงละแก้วหนึ่ง
อยู่บ้านจนขาวเลย
อยู่บ้านจนขาวเลยนะ
อยู่บ้านจนขาวเลยหน้าไม่เป็นฝ้า
มีเซลนะคะอยู่บ้านจนขาว
คุณมัชนีครับหนึ่งคนกดยิงอย่างดีครับ
เนาะ
สุมาลี
ครับครับ
อยู่แถวนี้ครับ
อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละเรา
คุณสมเกียรติหมอหนุ่มให้ลุง
เอาให้หมดลุงแก่
คุณโอเชียงใหม่ อุ้ยวันนี้กลางกล้อง โอ้ยโทษ
รอดต้นตาล
คุณไทยวิเซลครับนี่ครับหล่อพิมพ์ขาวกับตรงผมยกขาตะเล็งครับ
หรือว่าเอาไว้นี่แหละให้
ซื้อ19อยู่ยังไม่ได้เลยครับ
ออกมาแล้วโยมไว้
คุณดารัตน์ครับหล่อมากเลยครับตรงยกขาตะเล็งครับ คุณมงกฎน่าจะกลับด้าน
แดดร้อน
อาจจะเสียงก๊อบแก๊บด้วยนะครับเพราะกินโรตีกรอบ มันกรอบอ่ะมันเลยดังก๊อบก๊อบ
อันนั้นเขาทำพิธีหรือยัง
ยังค่ะรอพ่อผู้ใหญ่ค่ะ
คำแรกเลยอาหารเช้า
เอาใหญ่ๆนะเอาใหญ่ๆนะ
เอาเลย
ออกมาก็จะมีแต่กล้องเดี๋ยวลุงก็อายกล้องค่ะ
แล้วลุงรู้ยังว่าใครชื่ออะไร ไม่ได้ยิน
สัมภาษณ์หมอหนุ่ม
ครับยาย
หมอหนุ่มเพิ่งมาแต่เกาะพะงันเหรอ
ยายก็จะไปไม่ได้ทีครับยาย
จะไปไม่ได้คิดถึงยายใช่ไหม
ก็ผมเป็นสหายยายจำลองต้องอยู่ปกป้องยายก่อนนะ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าไปนี่ ไม่มีใคร เจอสองไหน เจอสองต่อไหน
สองเท้าใช่ไหมครับ
เราต้องรวมพลังกัน
ใช่ครับต้องอยู่เป็นเพื่อนยาย ปกป้องยายครับหมอหนุ่มเป็นสหายยายจำลองครับ
แม่น
เดี๋ยวยายจะรำใช่ไหมครับ
คอยระบมักได้เดชคอยมักโฮมเด้อ
ครับ
เปิดไป
ครับ แล้วต้องลงคลิปไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพอดีทางน้องจะมีการโกงผม
ตรงนี้นะครับ
เราดูลุงก่อนนะครับ สวัสดี103ท่านนะครับ
เดี๋ยวยายก็ขอลงคลิปแค่ อยากจบคลิป
ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
ก็ยังไม่ได้จบนะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เมื่อวาน
เอารถไปรับเลย
เห็นเล่าบอกจะมาอยู่
แกเป็นซุงเลิงซิงเลิง
ได้เป็นทรงลมยายไม่สบาย
ที่ของพี่จิมมี่ไหมเนี่ย ใคร ใครทิ้งเอาไว้นะ
คณะพ่อผู้ใหญ่มาแล้ว แล้วถอดรองเท้า
มารอนะครับผมรอพ่อผู้ใหญ่
มาลุงนั่นแหละมาลุงก็มาแล้วลุงน่ะ ลุง
เออเรียกลุงมาด้วย พูดนะโมตัสสะอะไร
เอาเลยครับ มาถึงเปิดเลย
โอ้ยจะแม่นสีเหลืองมารถเนาะ
สีเหลืองมาเลย
ใหญ่ๆครับ
<laughs>
ผมเป็นคนแรกก็คือพ่อผู้ใหญ่
คนเข้าไป ผู้ใหญ่ตาม มาด้วย ย่าใสนะ ย่าใส
มาแม่เจ้าน่ะ
เราเล็กๆน้อยๆตามหลังเขาก็ได้ เจ้าน่ะเข้าไปก่อน รู้แล้วให้ เป็นดารากกก เป็นดาราจะได้จริงๆ
เป็นยาชีนะคะคนถัดไปนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นขั้น
มาดามใส่สวยมากเลยนะคะวันนี้
สวย
ด้านหลังรถไฟ
ใช่เลย
หมุน
อารามจำลองครับ
แล่นแล่น
แม่ผู้ใหญ่เข้ามา
ยังไม่ถึงเลยยังไม่ได้กดผมเลยโอ้โห
มาฝั่งนี้ครับป้าแตนมาฝั่งนี้
วนมาตั้งกล้อง
นี่นะคะ
เข้าด้านนี้นะครับ
คนเป็นแม่ผู้ใหญ่นะคะ
แม่ผู้ใหญ่
ผมให้ปู่มุนีนะคะ FC ที่รักก็ สาธุสาธุด้วยกันนะคะ ปู่มุนีก็มีค่ะแม่ชีก็
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของการทำซิ่งนะครับ
แม่พี่ชมมา
ก็เป็นพิธีปลงผมเนาะ นะครับให้กับปู่มหามุนีนะครับ
เอาครับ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 ชมเอา
บวชนาคนะครับ
คลิปนี้ยาวนะคะ คลิปนี้ขอยาว
แต่ก็มาปลงผมให้ด้วย
นะคะ
เดือนหน้าถึงจะเข้าพรรษา เดือนนี้ยังไม่เข้าเดือนหน้าเข้าพรรษาการเดือนหน้า
ตัดผมให้ปู่มุนีนะคะก็เป็นก็ขอขมาปู่นะคะ
ตัดแล้วจ้ะ
เอาที่สบายใจ
ครับผม
เอา3 ครั้งเลยป้า
3 ครั้ง
แต่ผมว่านะตัดหนัง
ดูดน้ำนาน
นะคะตอนนี้
จิมเชิญครับจิมจิม
จิมนะครับ
ลุงจิมนะคะรอบนี้ลุงจิมก็ตัดปู่นะคะ
แก้ชุดหรือเปล่า
แก้ชุดแล้ว
ไม่ยอมใช่ไหม
เอ้า
ยังไงกระดานแก่ค่อย
เอ้า
ให้ผู้อาวุโสไปก่อน
ยังทางนี้ทางนี้ ทางนี้
โมทนาสาธุปู่มุนีด้วยครับผม
ยายตั้งอยู่กล้องอ่ะได้รูปได้รูปลุงอยู่
ค่อยกด stop เลย
ฝากลุงจิมไว้ก่อน ใส่ทอง
หน้าคนใส่ หน้าคนใส่
โอ้ยจะปลดอย่างเดียว
5 นาทีลง มีคนแนะนำมา ตัดขาตัดขาตัดแล้ว
ตัดขานะครับผมตัด
เนี่ยนะคะตาทานะคะ
แล้ว
ตาทาเข้าไปตัด
ฟ้าชีคุณยายจำลอง
ใส่เสื้อหนุ่มรี
ยายละมายายละ
นะคะ
ขอโทษนะคุณปู่
ท่านไหนจะ มาอนุโมทนาบุญกันนะครับ
โอ้ย
ได้ละ
เรื่องบ่ค่อยเข้าตัด
ตัดผมมาเพิ่มเลย
นะ
ตัดผมมาเพิ่มเลย
ป้า อ่อนนะมาตัดดิ
ไป
ใครตั้งกล้องได้ตั้งเลยนะครับ
ทยอยเดียวนี่แหละ เป็นช่างตัดผมเก่า
อนุโมทนาบุญครับ
ยันหนึ่งเดียยันหนึ่งเดีย ยันหนึ่งเดีย
ยังละบ้าง
ไม่เมื่อยหรอกโอ้
จากนั้นก็จะเป็นบรรดาเรายูทูบเบอร์นะครับ ให้กับปู่
พอแล้ว พอแล้วค่อย
เด้อ
เหลือหูไว้หน่อยนะครับ เชิญท่านต่อไปที่หมอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ใช้คือเจ้าเลย
หมอนมทำไมตัดน้อยยัง ไม่ตัด
รักน้อยแต่รักกันมา
ก็จะเดินทางไปที่สระบุรีเลยเนาะค่ะ
นี่แหละ
พูดต่อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน
เดี๋ยววันนี้ปู่จะเดินทางไปที่สระบุรีเลยวันนี้ ไปบวชที่สระบุรี
ประมาณวันที่27
ใช่ที่สระบุรี
บวชวันที่27นะ
อ๋อจะบวชวันที่27เนาะ
ครับ
นะครับ
ชื่อวัดจำไม่ได้
ชื่อวัดจำไม่ได้
บอกแล้วจำไม่ได้
เดี๋ยวหนิงไม่เห็นหน้าเลย
พาหลานไป
ยาหนิงเอากล้องมาฝากค่อยมะ ยาหนิงตักกล้องมาฝากค่อย
ที่วัดนะครับไป
ยาหนิงจะเข้าไปตัดผมนาคนะคะ
ตัดผม
พี่แม่แม่ยูทูบเบอร์ ตอนนี้ก็เป็น พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์นะคะ เราพิธีโกนผมนาคให้กับปู่มหามุนีค่ะ ปู่จะสละแล้วซึ่งกิเลสนะคะ เลดสร้อยคอแหวนจะฝากลูกจิมไว้ว่างั้น
เอาฝากเบาต่อยก็ได้ เป็นเลนๆเนี่ยสละหมดเนาะ
ทั้งเลด
เลนอะไรของ เลนทองเนี่ยสละหมดบอก ครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ อัญชลีครับ
ช่วยกันปลงผมนาคนะคะอโหสิกรรมให้กับนาคผู้ที่จะบวชนะคะ ไม่รู้ไม่ว่าเราจะล่วงเกินทางกายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะคะอโหสิกรรมให้ผู้
เอาสองคนนี้ไปด้วย
ที่จะเป็นนาคและจะบวชต่อไปนะคะร่วมกันปลงผมค่ะ
กันรวมกัน สาธุสาธุ
<coughs>
การปลงผมครั้งแรก
โอ้ก็ดีใจ
ครับผมสวัสดีครับ กัปตันนะครับผมช่องใหญ่
ไปแล้วค่ะเป็นไงหลานมาแล้วเหรอ
อ้าว แม่บ้านพี่บ่าวหอมครับ
ก็ ดีใจมากๆคุณพี่
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนะคะ ตัดผมนาคนะคะต่อไปก็จะเป็นการโกนค่ะ ดูพิธีก่อนนะคะอโหสิกรรม ให้กับนาค เข้าบรรยากาศ การโกนผมต่อนะคะ
ก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ
ก็จะเดินทางกลับ
ลุงหวาง
ทำพิธีบวชวันที่27
โกนเลยไหม
โกนเลยจะโกนไปจาก
พี่โล
แล้วก็
มาครับ
ก็ไปบวชที่สระบุรี
นี่ พี่รอมกำลังจะไปครับ
ร่วมกัน ตัดผมนาคได้นะคะ เชิญยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะร่วมพิธีตัดผมนาค
เยอะๆเลยครับ ตัดตะงวยหน่อย
โอเคนะครับนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ
แต่เมื่อวานนี้ก็ฟังนะ
ผิดพลาดการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
อ๋อ และพี่ละวันตัดแล้วนะครับกำลังจะตัดอยู่
ไหนยังไม่ตัดนะครับ
เด่นนะครับผมนะครับ
เจ้าไปทายเอาไปดำหน้าได้เด้อเจ้าไปดำหน้าบ่ดำหน้าตรงนี้เด้อมื้อนี้บ่มื้อนี้เอาดิ เพิ่นจ้างบ่
ไปเอาแม่ ไปได้แล้วบัว
รอพบกับพิธีโกนผมต่อ
ไปก่อนเด้อมัน
จ้า โชคดีเด้อเดี๋ยวสิไปหาข้าวเที่ยงเด้อ
ทำงาน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตทำงานก่อนไม่ได้อ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มาช่องพิลาวันเนี่ยจะอ่านให้ฟัง
เออไปอ่านให้หน่อยอ่านให้หน่อยอ๋อ
ต้องอ่านต้องมาอยู่ใกล้ๆอะไรนะโจ้โอ้โหอ่านสามคนจะอ่านยังไงไหวอะพี่อะ
อ่านเลยสามคนก็
ต้องเอาไว้เตี้ย
ได้ยินเสียงไอก็พอ เออ
อ่านให้สองคนไหนอะอ่านในเนี้ยเหรอ
อ่านในนี้
ตายห่าแล้วพี่จะอ่านเดี๋ยวพี่ต้องอ่านพี่ไหนตัวไหนตัวไหนตัว
ได้ยินเสียงไอก็พอ
ตัวไหนอะแล้วตัวจะอ่านตรงไหน
โอ้ย
อ่านนี่เหรอข้อความนี่เหรอ
อ่านหรอก
มีผู้หิ้วแล้วบัดนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรโจ้
หิ้วนะโจ้
พี่จะอ่านได้ไงของพี่ยังไม่ได้อ่านสักตัวเลย
เดี๋ยวนะ
อ่านของพี่ก่อนเด้อ แว่นกระบังตาเจ้า
จากการกักตัวมาก็ มา
ยายบอกให้ยายไปเอาบัญชีนะ
นั่งคุยเรื่องอื่นครับ
ใหม่เลยนะ คุณสิริพรบอกเมื่อคืนมีคนถวายใบสีพระอ๋อเดี๋ยว พี่เบียร์บอกว่าน้องๆเป็นห่วงขอบคุณนะคะแนนซี่บอกขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามชมไลฟ์สดช่องพี่ลาวัน Channel นะคะอย่าลืมกดกำลังกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะแอดวอสก้าลงจะบอกว่าสาธุด้วยเด้อสาธุนะคะ พี่นุ๊กบอกว่าวิธีปลงผมนาคใช่ไหมคะใครจะบวชปู่มุนีค่ะปู่มุณีจะบวชพรรษาหนึ่งพี่นุ๊กประมาณ4 เดือนคุณพี่บอกว่าสาธุสาธุค่ะพี่เบียร์บอกว่าสาธุบุญกุศลด้วยนะคะสาธุก็พิมพ์บอกว่าสวัสดีค่ะน้องพยาวแนนซี่บอกว่าสวัสดีค่ะแอดวอสก้าแอดวอสก้าสวัสดีตอนเช้าค่ะพี่เบียร์บอกว่าคุณพิมพ์ส่งช่อดอกไม้ให้ วอสก้าบอก
อันนี้ของใครคะ
อันนี้ของบ่าวต่อย อันนี้ของโจ้กกอกของแม่พี่ใหญ่
ไหนของลุงจิม
ของลุงจิมไม่รู้อยู่ไหน ย่าหนิง สวัสดีค่ะอันนี้ช่องไหนพี่ลาวัน Channel อ๋อที่เวลาย่าหนิงจะคุยกับบ่าวต่อยอยู่ตลอด
คุ้นๆเนาะคุ้นๆอยู่
ให้ดูจะได้เห็นชัดๆเพิ่งมาได้สามสวัสดีค่ะ อันนั้นช่องไหนคะ
อ๋อช่องใหม่แม่นิวกกอกค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็เพิ่งมาได้3 คืน
6 วันนี่แหละ
อันนี้มาได้3 คืนพี่ลาวัน Channel ย่าหนิงฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ย่าหนิงฝากเด้อฝากแม่นิวกกอกเลยจ้า
แอปเปิลก้าบอก ขอบคุณฝากเนอะ แนนซี่บอกว่าสวัสดีค่ะคนช่างฝันแนนซี่บอกสาธุสาธุสาธุผิวสาธุสาธุสาธุคุณพัชรีบอกว่าคนช่างฝันสวัสดีค่ะแอปเปิลก้าบอกสวัสดีครับแนนซี่สวัสดีครับแนนซี่นักแสดงตัวเอกประจำช่องลาวันแอปเปิลก้าแนนซี่ก็คือก็เปรียบเสมือนเจ้าของห้องช่องไอ้เจ้าของช่องนี้เหมือนกันนะคะ แอนแนนซี่ใครบอกว่าพี่นุชทำอะไรคะเช้านี้ คุณเบียร์บอกว่าส่งหัวใจมาให้ทุกท่านอีกครั้งนะคะรอบวงรอบวงตามมองไม่ค่อยเห็นนะ แอดแนนซี่บอกว่าขอบคุณมากนะคะแอดวัสกาส่งสาธุมาให้แอดวัสกาบอกยินดีด้วยนะคะพี่จะเป็นกำลังใจให้นะคะน้องรอมส่งหัวใจมาให้คุณพิจรีบอกว่ายังไม่ได้ทานเลยแนนซี่แนนซี่บอกแนนซี่ขอโทษด้วยนะคะพี่นุชวันนี้ออกเวรมาล่าช้าค่ะและต้องไปล้างแผลหัวเข่าตอนนี้แดงมากจ้าขอโทษด้วยนะคะที่รอดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะแนนซี่อย่าปล่อยให้มันค้างคาแนนซี่เป็นเภสัชกรอยู่โรงพยาบาลอยู่กับหมอมีเจ้านายเป็นนั่นแนนซี่ดูแลตัวเองด้วยนะอย่าชะล่าใจนะแนนซี่นะมันจะกลายเป็นอย่างอื่นมันจะเจ็บมันไม่หายเร็วนะแนนซี่นะเป็นห่วงนะคะ คุณสิริพรบอกว่าเมื่อคืนมีคนถวายบายศรีพอดีใช่ค่ะได้เลขเขาจุดธูปได้149ค่ะเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะคนเก่งพี่รัฐขอบคุณนะคะ คุณสิริพรบอกว่าหลังจากสวยมากค่ะพี่รัฐบอกอนุโมทนากับปู่มุณีด้วยนะคะสาธุสาธุค่ะคุณพิจรีบอกว่าเป็นไรค่ะแนนซี่สาวรัฐบอกน้องแนนคนสวยสวัสดีจ้าส่งหัวใจมาให้แนนซี่บอกวันนี้ปวดหัวเข่ามากค่ะพี่นุชส่งหัวใจคุณพิจรีบอกว่าขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะไออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุพี่รัฐบอกว่าพี่พยาวตอนสวัสดีตอนเช้านะคะส่งหัวใจมาให้คุณพิจรีบอกว่าไปโดนอะไรมาแนนซี่ แนนซี่บอกว่าสวัสดีค่ะพี่อรสาคน